เราจะเริ่มขึ้นเขาแล้วครับตอนนี้โอ้โหทางเริ่มสวยฮะ เป็นจุดเริ่มต้นของถนนสวยนะเมืองไทย ต้องมาที่นี่เลยจังหวัดน่าน โอ้โค้งใช้ได้เลยครับสนุกเลยเล่นโค้งกันไป โหทางชันเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่เพิ่งเริ่มวิ่งมาแล้วไม่ทันไรเลยนะ ทางอย่างชัน โอ้เราเริ่มเห็นถนนสวยๆแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยโคตรงาม วิ่งมาพักเดียวนะครับ แล้วบนถนนนี้ไม่มีใครเลยนะมีแต่ผมอยู่คนเดียวโคตรโล่ง เป็นเจ้าของถนนเลยเรียกได้ว่า วี ไอ พี กันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวมุ่งหน้าไปนี่ครับ ถนนเลขสามบ่อเกลือ โอ้ทางชันจัด ต้องเชนเลยเนี่ยโหโคตรชัน น้องซุปเปอร์คัพเราจะไหวหรือไม่ฮะ <laughs> โอ้โหชันชันมากชันมาก บิดหมดปอกเลยตอนนี้ วิ่งได้แค่เกียร์สามแบบความเร็วอยู่หกสิบ สู้เขาลูกพ่อ <laughs> โอ้โหถนนนี้โคตรสวยเลยครับคุณ เราต้องส่งหน่อยครับมันเนินมันชันเลยนะจังหวะนี้ ถ้าคุณไม่ส่งจะขึ้นไม่ไหว